แนะนำเลยนะครับ Apex Swift สองจุดศูนย์ Pro ครับ สีใหม่ล่าสุดนะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กรัมนะครับ ในไซส์ ยี่สิบเก้า สี่สิบห้า สิบเอ็ด ยู เอส นะครับ ผ้าระบายอากาศดีนะครับ เพดานสูงใส่ตรงไซส์นะครับ เพื่อนๆเท้ากว้างเท้าบานก็บวกอีก ศูนย์จุดห้า ได้นะครับ ใส่สบายขึ้นนะครับ น้ำหนักเบามากเลยนะครับ มีแผ่นคาร์บอนทนนะครับ คุ้มค่าราคาครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ พื้นทนมาก สีสวยมากเลยครับ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ราคา สามพัน กว่าบาทนะครับ รองเท้าวิ่ง Apex Swift สองจุดศูนย์ Pro นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด สีใหม่ล่าสุดนะครับ เบอร์ สิบเอ็ด ยู เอส นะครับ ยี่สิบเก้า เซน สี่สิบห้า น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กรัมนะครับ เฉลี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กรัมนะครับ ข้างละ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กรัม insole ดีมากนะครับ รองรับอุ้งเท้านะครับ ระบายอากาศได้ดีนะครับ สีสันสวยงามมากเลยครับ สีนี้แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆ รุ่นนี้ใส่ตรงไซส์นะครับ ใครเท้ากว้างพวกบวกอีก ศูนย์จุดห้า นะครับ เท้าปกติตรงไซส์นะครับ เบานุ่มเด้งมีแผ่นคาร์บอนนะครับ คุ้มราคาทนทานมากเลยครับรุ่นนี้ แนะนำเลยนะครับ Swift สองจุดศูนย์ Pro รองเท้าวิ่งแห่งปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ น้ำหนักเบา นุ่ม เด้งนะครับ มีแผ่นคาร์บอน เพดาน ตรงปลายเท้าเล็บเท้านะครับ จะสูงนะครับ ลดอาการ เล็บดำเล็บม่วงนะครับ ในขณะวิ่ง ผ้า upper มีการระบายอากาศได้ดีนะครับ เบานะครับ ใส่สบายเท้ามากเลย แก้ปัญหาตรงบุนวมนะครับ ที่กัดส้นนะครับ ในรุ่นแรกๆนะครับ น้ำหนักของรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กรัมนะครับ ในไซส์ สิบจุดห้า ยู เอส สี่สิบสี่จุดห้า ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับ รุ่นนี้แนะนำใส่ตรงไซส์ได้นะครับ ใส่ตรงไซส์รองเท้าปกตินะครับ บุนวมนะครับ รอบข้อเท้าแบบตัว ยู นะครับ หนานุ่มนะครับ แผ่น insole ด้านในนะครับ ระบายอากาศดีนะครับ ระบายเหงื่อได้ดี มีรองรับตรงอุ้งเท้าด้วยนะครับ ด้านในครับผม พื้นทนนะครับ พื้นทน ยางทนเหนียวหนึบนะครับ ใสนะครับ ยางใสเหนียวหนึบ แผ่นคาร์บอนนะครับ เต็มแผ่นนะครับ มีปีกด้านข้างด้วยครับ ด้านในนะครับ เพิ่มความมั่นคงนะครับ ในการลงเท้าด้านในนะครับ ตอบสนองไวขึ้นนะครับ ในการตบลงนะครับ เหมาะสำหรับ นักวิ่งมือใหม่ ต้องการเก็บระยะ หน้าเท้ากว้างใส่ได้นะครับ สอง อี ใส่ได้นะครับ เผื่ออีก ศูนย์จุดห้า นะครับ คู่นี้เหมาะกับใคร เหมาะกับนักวิ่งที่ ต้องการวิ่งชิวๆเก็บระยะนะครับ ระยะไกลๆ เพราะมันใส่สบายนะครับ ใส่สบายเท้า แล้วก็มีความทนด้วย คุ้มค่ากับราคานะครับ ก็เลยให้เป็น รองเท้า super shoe แห่งปี สองพันยี่สิบห้า ของผมเองนะครับ รองเท้าวิ่ง Apex Swift สองจุดศูนย์ Pro นะครับ เบานุ่มเด้งมีแผ่นคาร์บอนพื้นทนนะครับ ผ้าระบายอากาศดีนะครับ รุ่นนี้ใส่ตรงไซส์นะครับ งานประกอบดีมากเลยครับ น้ำหนักเบานะครับ รุ่นนี้สัมผัสแรกคือน้ำหนักเบา สิบเอ็ด ยู เอส ยี่สิบเก้า เซนน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสามกรัมนะครับ ระบายอากาศดีนะครับ พื้นทนมากครับ ใส่ตรงไซส์นะครับ รุ่นนี้ ใส่ตรงไซส์ได้ครับ เท้ากว้างนะครับ ให้เพิ่มอีก ศูนย์จุดห้า นะครับ เพิ่มจากเดิมนะครับ อีกครึ่งเบอร์นะครับ ราคาเริ่มที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ชั่งน้ำหนักนะครับ ไซส์มาตรฐานนะครับ Apex Swift สองจุดศูนย์ Pro นะครับ สีดำสีใหม่นะครับ เก้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ เป็นไซส์มาตรฐานนะครับ ดูความเบานะครับ ระดับ super shoe นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กรัมนะครับ เบาสุดๆนะครับ แนะนำเลยครับ วิ่งไกลวิ่งชิล ระยะทางไกลทุกเพศทุกวัย ทุกความเร็วนะครับ ใส่ได้หมดครับรุ่นคู่นี้ แนะนำเลยครับผม